โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่ผม Harsun TV เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเล่น Overwatch ตัวใหม่ มาอยู่ในเซิร์ฟหลักแล้วตอนนี้ Echo นั่นเอง โอ้สุดยอดไปเลย ผมเล่นนะ เล่นตัวนี้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย
Personality synchronization 100%. Good to be back.
Reinhardt, I must say you're looking quite well. The slide must agree with
Fuck you Echo
Attackers
<laughs> โทษที ผมต้องอัดคลิปมันนะ <laughs> ก็เลยต้องเลือกก่อน ดูจะชนะเอาเนี่ยเดี๋ยวมันมาโชว์กากกันแน่เรา Fuck Echo ไม่มันจะมีคนอยากมันมีคนอยากเล่นเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ไม่รู้ผมเล่นตัวนี้ไม่เป็น แต่ก็ลองหน่อย ก็เลยมาอัดเนี่ย
Attackers incoming. Stop the payload. Enemy turret ahead.
ยิงโดนอ่ะ
Changing position. Finishing them off.
โอ้ยโห ผมจะการเล่นไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ <laughs> ยอดเลยเรา มา
That was a learning experience.
Get the enemy turret destroyed.
เล่นทั้งสองตาแล้วกัน แพ้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะ
Taking off.
โอเค
You should join my crew.
อุ้ยโอ้โห เมื่อกี้รีโหลด จำได้วันติมันก๊อปตัวไม่ใช่เหรอ
Back online. Changing position.
ไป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  เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะการเล่นไม่เป็น อุ้ยเออตายคู่ โอเคแลกกันไปว่ะ <laughs> มีการเขียนด้วยโล
Learning from that one.
เหมือนกูเล่นแบบเป็นไก่มาแจกเขาอะตอนเนี้ย เฮ้ยผมเล่นการกระดาษผมนะ
Going free.
แตก
Repairing internal circuit.
เอ้ย เฮีย กดผิด skill ชีวิตเปลี่ยนเลย โอเค เอาไงดีวะ เฮ้ย
Learning from that one.
ต้องไปฝึกเล่นตัวนี้ให้โหดแล้วเนี่ย ไปก๊อปตัวดีๆ
Finishing them off. Adjusting angle of attack.
โอ้ เออ เข้าไปคนเดียวเลย เข้าไปทำไมวะเมื่อกี้ เดี๋ยวก๊อปตัวอะไรดีวะโหเล็บเกมไปแล้วคนหนึ่ง
Back online.
เดี๋ยวก๊อป ริปเปอร์มา
Circuits engaged. Moira.
โอเคทีมเราเข้ามาคนหนึ่ง อุ้ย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 เอือ อะไรวะเหมือนกูไม่ ได้ใช้อันตีอีกที
Neural adaptation complete.
โอเค เออโอ้โหตายคู่
Burning them down. That was a learning experience.
ทำไมไม่ใช้ติอีกทีวะเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตะคี
Boosting up.
Fire in the hole.
Adjusting angle of attack. Executing flight maneuvers.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ
I need a health restore.
Allow me to repair the damage. Go.
Boosting up.
เฮ้ยไม่โดนเลย ได้ไงวะ โอ้ยเจ็บ
Stabilizing. Finishing them off.
ตาย ตาย
Got it.
โอ้ยโว้
Thank you.
ต้องยิงระยะใกล้มันไกลมากไม่ได้แม่ง
Changing position.
เพื่อแตกไปต้นหนึ่ง
Lifting off.
อ้วโมเดนคอ แต่
Systems in overdrive.
โอ้ยตายหมดเลยนะ
Back online. My ultimate is fully charged. Get ready.
อุ้ยอุ้ย ได้กับได้
Stabilizing system core. Adaptive circuits engaged.
มา
Soldier 76. I've got you in.
เฮ้ยไม่ทัน
Personnel. Focus with me. Stabilizing system core.
Adjusting angle of attack. Restoring health system. Executing flight maneuvers.
มาดิ มาดิ โอ้ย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  ตายไป ที่โคตรเจ็บ อุ้ย โดน
Stabilizing Changing position.
อ้ออ้อย โอ้ย เจ็บนอ ครั้งนี้คงเล่นได้ตาเดียวว่ะ โอ้ยแม่งโคตรตึงอะเกมตอนนี้ อีก1 นาที เร็ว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  เยี่ยมเลย ตาย โอ้ยโอ้ยเหมือนแข่งกับมันอะ โอ้โอ้ยโอ้โหย เคนติมาไลฮาร์ดเอาดีโอ้โหเอาเลย เออต้องชนะว่ะครั้งเนี้ย
My ultimate is charging.
เฮ้ย
Everybody come over
วู้ฮู้ ชนะเอาเว้ยหรือเปล่าวะ โอ้ยตก อุ้ยว้า โอ้ยชนะ วู้ฮู้ เย้สุดยอดไปเลย Of the game เกนจิอ่ะ โอเค นี่ ว้า เอาดี เอ้ยยังโหด ยอดไปเลยทุกคน เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ เพราะว่าคลิปนี้มันมีสั้นๆอ่ะไม่อยากโชว์กากกว่านี้ เปิด loot box ก่อนจบคลิป โอเคครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็พอนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะโชว์กากให้เห็นอีกแล้ว จะค่อย มาดูไลฟ์สดย้อนหลังเอ้ยไม่ใช่ดิอย่าไลฟ์สดอีก โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน วู้ฮู้ มันเล่นยากหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้แหม่